สวัสดีค่ะเซงค่ะ
สวัสดีครับ เสี่ยไบครับ วันนี้นะครับน้องจะพามาชมเจ้าไททันนะครับ เป็นระบบ 4x4 ครับ ตัวนี้นะครับจะมีระบบในของช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างของถนนยึดแน่นในช่วงเข้าโค้ง หรือว่าจะขึ้นสวนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีระบบ diff lock ให้ด้วยครับ มีระบบ 4 ทั้งหมด 3 ระดับครับ มี 2H แล้วก็มี 4H ครับ แล้วก็มีระบบ 4HLC เลยครับ ตัวนี้นะครับสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 3 ตันถึง 3 ตัน 5 เลยครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ m y w e t Clean Diesel เครื่องยนต์181แรงม้าครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ ประหยัดน้ำมันถึง
2004
14.7 กิโลลิตร ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 2004 m y w e t Clean Diesel ครับ 181 แรงม้า ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 14.7 กิโลลิตรครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถบรรทุกน้ำหนักได้ถึง 3 ตันถึง 3 ตัน 5 เลยครับ จะได้แบบนี้เลยครับ แล้วถ้าอยากได้คันนี้ต้องทำยังไงครับ
ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 669,000 บาทค่ะ ค่ะ ตอนนี้ของเราทางมิตซูมิตรแท้เจ้าใหม่โปรแรงของเรามีโปรโมชั่นจัดเต็มจัดพิเศษ
ใช่ครับ
ให้อยู่ค่ะ กับรถตัวไททันขายดิบขายดีของเราคันนี้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะตอนนี้เราของเราจะมีโปรดอกเบี้ย 0% นะคะ เพียงแค่คุณลูกค้าดาวน์ 25% ผ่อน 4 ปี
4 ปี
ค่ะ คุณลูกค้าก็ได้รับไปเลยดอกเบี้ย 0% ไม่มีดอกเบี้ยเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตอนนี้ของเราก็จะมีโปร ลูกค้าเก่านะคะ ครอบครัวมิตซูค่ะ ก็จะได้มีส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาทค่ะ
1 บาท
พร้อมกับ ค่าราชการของเราก็มีให้อีก 10,000 บาทนะคะค่ะ
1 บาท
แล้วทีนี้ถ้าคุณลูกค้าอยากจัดเต็มเหมือนรถคันนี้เลยค่ะ
แบบนี้ครับ
เพียงแค่คุณลูกค้ากำเงินมาแค่ 79,000 บาทค่ะ ก็จะได้แต่งล้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีซุ้มล้อค่ะ พร้อมรับน้ำหนักการบรรทุกค่ะ แล้วก็บันไดข้างกันชนหลังค่ะ พร้อมลุยทุกสถานการณ์เลยนะคะค่ะ ยอมรับว่าประหยัดน้ำมันจริงๆค่ะ เพียงแค่คุณลูกค้าอยากได้โปรดีๆ แบบนี้นะคะ อย่าลืม inbox มาหาเราด้านล่างเลยค่ะ คุณลูกค้าท่านใดอยากได้ตกแต่งจัดเต็มแบบรถคันนี้เหมือนของคุณลูกค้าของคุณวันชัย เพียงแค่คุณลูกค้ากำเงินมาแค่ 79,000 บาท คุณลูกค้าก็จะได้ตกแต่งแบบนี้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจอย่าลืมค่ะ ติดต่อมาหาเราได้ที่มิตซูมิตรแท้เจ้าใหม่โปรแรงค่ะ
มิตรแท้ ก็ใหม่โปรแรงครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย